เคยครับผม
เคยค่ะ
ก็คิดว่าเคยนะคะ
เคยค่ะ เคยค่ะ
ก็ปกติก็จะออกกำลังกายแล้วก็จะฝึกการบริหารการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าปกติการเคลื่อนไหวของเราจะต้องใช้สมองในการสั่งการการเคลื่อนไหวของเรา
ออกกำลังกายอ่านหนังสืออะค่ะ
ก็มีพวกเกมแบบซูโดกุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกมแบบปริศนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบ คิดเลขอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเนี่ยคือการบริหารสมองแล้ว
ก็ผ่อนคลายฟังเพลงดูทีวี ออกกำลังกายค่ะ
เล่นเกมพวกคิดเลขแบบคิดเลขเร็วๆอะไรเงี้ยแบบจับเวลาประมาณเนี้ย
จำเป็นครับเพราะว่าใน ชีวิตของเราเราต้องมีสมองในการสั่งการในการเคลื่อนไหวเพราะว่าถ้าเรามีร่างกายอยู่แต่ไม่มีสมองร่างกายของเราก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้ครับผม
ทำให้สมองอะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ เรา มีความจำที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่หลงลืมอะไรง่ายๆ
ช่วยแบบฝึกเพราะว่าบางที คืออย่างเลขอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ลองคิดเองเงี้ยมัวแต่ใช้เครื่องคิดเลขเสียส่วนใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะมีวันที่เราแบบคิดเองไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็คิดว่ามีความจำเป็นแบบช่วยฝึกความจำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จำเป็นค่ะเพราะบางทีทุกวันก็เจอเรื่องเครียดๆเนาะก็ควรจะบริหารสมองให้รู้สึกผ่อนคลายบ้างค่ะเดี๋ยวเครียดเกินไป
ก็จำเป็นนะคะแบบ เหมือนจะช่วยแบบ เหมือนสิ่งหนึ่งที่เราลืมไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราบริหารมันบ่อยๆมันจะทำให้เราจดจำได้ดีขึ้นคิดไวขึ้นอย่างคิดเลขเร็วอย่างเงี้ยแบบจากตัวเลขที่เราแบบเยอะๆอย่างเงี้ยเราแบบบวกช้ามากอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีเวลามาจับอะไรเงี้ยเราก็จะแบบสามารถคิดได้เร็วขึ้น
คือพอพูดถึงเรื่องของการบริหารสมองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะเพราะปกติแล้วมันไม่เหมือนกล้ามเนื้อที่มันสามารถที่จะยกแขนยกขาบริหารร่างกายได้
ใช่ค่ะก็ฝนก็ไป search เจอมาว่ามีการบริหารสมองแบบหนึ่งก็คือการใช้ตาราง9ช่องค่ะพี่สามารถช่วยบริหารสมองได้ดีทีเดียวเลย
อ๋อ ก็วันนี้เหมือนกันผมก็อยากจะพาคุณหมอฝนเนี่ยไปรู้จักอาจารย์ดาวชมพูที่คลินิกฝึกสมองโรงพยาบาลรามาธิบดีที่นั่นเขาจะมีวิธีการบริหารสมองที่น่าสนใจมากทีเดียว
ถ้างั้นเราแยกกันไปไหมคะคุณยอดจะได้หาข้อมูลมาช่วยบริหารสมองให้คุณผู้ชมได้หลายๆทาง
แยกกันไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเรามาแข่งกัน
อ๋อ ถ้างั้น ได้ก็คือเราจะให้คุณผู้ชมนะ
ค่ะ
คอยตัดสินเลยว่าวิธีการแบบไหนเนี่ยน่าสนใจมากกว่ากัน
ได้ค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะพักสักครู่แล้วมาพบกับการบริหารสมองกันค่ะ
นะ สวัสดีครับคุณหม
สวัสดีค่ะ
อดาวนะครับวันนี้ผมอยากจะมาฝึกสมองสักหน่อยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มฝึกสมองอยากจะให้คุณหมอดาวช่วยอธิบายถึงที่มาที่ไปของคลินิกฝึกสมองนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะคลินิกฝึกสมองนี่เชื่อมโยงกับคลินิกความจำที่ดูแลเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่เริ่มมีอาการสมองเสื่อมนะคะแล้วบางส่วนก็จะมีอาการสมองเสื่อมไปแล้วนะคะคือคนกลุ่มนี้เนี่ยจากงานวิจัยที่ผ่านมาเขาพบว่าถ้ามีการชะลอหรือว่ารักษาสภาพสมองให้นานที่สุดเนี่ยอาการสมองเสื่อมมันจะเหมือนชะลอไปได้ไม่ทำให้โรคเป็นเยอะขึ้นได้นะคะแต่ว่าตัวโรคอาจจะดำเนินไปนะคะแต่จะช่วยชะลอให้เป็นช้าลง
ครับ อ๋อ ครับและ การที่เราจะต้องฝึกสมองเนี่ยมันควรจะต้องเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
อ๋อจริงๆถ้าคนทั่วไปนะคะจริงๆการทำงานเนี่ยก็เป็นการฝึกโดยธรรมชาติการทำงานฝึกคิดฝึกจำอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่จะเจอเยอะพอช่วงวัยเกษียณที่อาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมตรงเนี้ยค่ะถ้าสามารถจะฝึกได้ก็จะยิ่งต่อเนื่องก็จะยิ่งดี
ครับ อ๋อ การฝึกสมองมันจะทำให้ เราสามารถที่จะชะลอโรคสมองเสื่อมได้ยังไงฮะ
คือเขาพบว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถสร้างความสามารถของสมองเนี่ยให้มากไว้ระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
มันจะเหมือนเปลี่ยนไปในระดับที่ช้าลง แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างบางคนถ้าตั้งต้นความสามารถสมองประมาณเนี้ยแล้วค่อยๆลดลงใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนกับลดลงไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราทำให้สูงขึ้นไว้เนี่ยมันจะ
อ๋อ คือ อ๋อ
คล้ายๆกับมีจุดที่พยายามเพิ่มความสามารถให้เต็มศักยภาพต่อ
คือยังไงก็ลดเพียงแต่ว่าลดได้
ในระดับที่ช้าลง
ช้าลงกว่าคนปกติทั่วไปที่ไม่ได้รับการฝึกสมอง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วทีนี้วิธีการฝึกสมองเนี่ยมันมีกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อ๋อจริงๆหลักการของการฝึกสมองเนี่ยก็จะเริ่มมีหลักอยู่สัก4อย่างที่สำคัญนะคะก็เกี่ยวข้องกับการรับรู้ข้อมูลจริงการที่เราจะรับรู้ข้อมูลได้เนี่ยเราต้องมีความใส่ใจ
อืม
เหมือนคล้ายๆมีสมาธิจดจ่ออยู่กับตรงนี้
อาครับ
อันแรกนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือต้องรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสเพราะฉะนั้นการกระตุ้นประสาทสัมผัสให้เห็นภาพชัดให้ได้ยินเสียงชัดอันนี้สำคัญ
อา อา
แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีลักษณะการที่เห็นภาพเป็นมิติอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของมีการฝึกตรงนี้ก็จะช่วยทำให้การรับรู้เนี่ยชัดเจนขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นเรื่องของความจำ
อืม
คือสมองพอรับรู้แล้วก็จะไปเรียกของเก่าที่เป็นความจำออกมาแล้วก็จะมีกระบวนการความคิดการตัดสินใจก็จะเป็น4ส่วนที่สำคัญที่จะฝึกได้
ก็จะมีเหมือนกับเป็นแบบฝึกหัดให้สามารถที่จะฝึกประสาทสัมผัสต่างๆแล้วก็ฟื้นความจำขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะดึงความจำจริงคนเราจะมีเรื่องของความจำระยะยาวที่อยู่แล้วในสมองนะคะแต่ความจำระยะสั้นเนี่ยที่คนจะเริ่มผิดปกติ
อย่างงี้ใช่ไหมครับ อา อ๋อ
ฉะนั้นเวลาเราฝึกก็จะฝึกเหมือนให้มีความใส่ใจที่จะจำที่จะเก็บเป็นความจำระยะสั้นโดยใช้
ครับ
ตัวช่วยคือความจำระยะยาวเนี่ยมาช่วยด้วยนะคะ
อืม ทีนี้พอคนไข้ที่มาฝึกสมองแล้วเนี่ย ช่วงก่อนกับช่วงหลังช่วงหลังผลออกมาแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
จริงก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วพอมีการกระตุ้นเนี่ยค่ะจะช่วยทำให้บางคนเริ่มใส่ใจที่จะจำแล้วก็ผลความจำเนี่ยดีขึ้นที่เป็นตัวที่ช่วยได้นะคะที่เคยมีงานวิจัย
ซึ่งเราสามารถวัดผลได้เลยใช่ไหมครับเรื่องของผลความจำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหมอก็จะมีการทำกิจกรรมโดยทั่วไปเนี่ยจะมีสักประมาณ8ครั้ง
ครับ
พอทำฝึก8ครั้งเนี่ยก็คือค่อยมาตรวจก็คือจะมีการห่างกันเนี่ยสักประมาณ2-3เดือนเพื่อที่จะได้มีการเห็นผลได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่ได้ว่าทำปุ๊บทำ
อา อ๋อ
ตรวจปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือต้องทิ้งระยะเวลาพอสมควร
ใช่ใช่
กว่าที่จะเห็นผลแล้วก็มีการวัดผลต่อเนื่องต่อไป
ใช่ใช่ค่ะคือการทำเนี่ยไม่ได้ทำครั้งเดียวแต่ว่าทำต่อเนื่องสักประมาณ8 ครั้ง
อา อ๋อ 8ครั้ง
ค่ะทำทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็จะได้เห็นภาพหลังจากทำอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ อา โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฝึกสมองกันเลยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
จำได้กันไหมคะจำได้นะกรรไกรไข่ผ้าไหมยังได้อยู่ไหม ได้นะคะ ไม่ให้เก็บในลิ้นชักแล้วนะต้องออกมาเล่นบ่อยๆนะคะยังไงนะคะกรรไกรไข่
ไก่ไข่ผ้าไหม
ผ้าไหม โอเคนะคะ เชื่อหนูได้ไหม เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50นะคะ
ไม่ได้
เดี๋ยวหนูจะเล่นเป็นรายคนนะคะ โอเคนะคะ
อืม
กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกรโอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ กรรไกรสุดนะคะสุดยอดไปเลยนะคะ
นี้ก็เหมือนกับเป็นการฝึกความตื่นตัวด้วยนะคะ ว่าบางทีมีอะไรที่มันเผชิญหน้าขึ้นมากระทันหันเนี่ยเราสามารถดึงข้อมูลเก่าๆเนี่ยออกมาได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อันนึงก็อยากให้สังเกตเรื่องของสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ข้อมูลได้ดีขึ้นก็คือการที่กลับมาอยู่กับปัจจุบันก่อนนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะสังเกตอะไรเนี่ยเหมือนใจก็ต้องอยู่กับตรงนั้นนะคะเดี๋ยวหมอจะลองนำกิจกรรมให้สั้นๆนะคะเกี่ยวกับการกลับมาที่จะรับรู้ร่างกายตัวเองนะคะ ขั้นต้นนะคะ ทุกท่านลองนั่งอยู่ในท่าที่สบายๆก่อนได้ไหมคะ มีอยู่2อวัยวะที่เราสามารถรับสัมผัสได้ชัดเจนก็คือบริเวณเท้านะคะ ที่เป็นส่วนที่สัมผัสพื้นอยู่ตลอดนะคะ อาจจะลองสำรวจเท้าทั้งสองข้างไหมคะ ว่ามีตรงส่วนไหนเกร็งหรือว่ากำลังผ่อนคลายนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเกร็งลองขยับให้รู้สึกผ่อนคลายนิดนึงนะคะ บางท่านอาจจะรับรู้ถึงความเย็น ถ้าบางท่านใส่รองเท้าอยู่ก็รับรู้ถึงมีแรงกดของรองเท้า หรือว่ามีสัมผัสที่เหยียบพื้นรองเท้านะคะ ลองรับสัมผัสตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองรับรู้ที่ตรงบริเวณเข่าทั้งสองข้าง เข่าก็จะเป็นจุดที่มีการพับใช่ไหมคะ แล้วบางคนก็จะมีการเกร็งของกล้ามเนื้อตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ลองค่อยๆไล่ความรู้สึกมาตรงบริเวณแขน แล้วก็ไหล่ทั้งสองข้าง บริเวณไหล่ก็จะต่อเนื่องกับบริเวณต้นคอนะคะ ต้นคอก็จะเป็นจุดที่รับสัมผัสการตึงการเกร็งได้นะคะ ค่อยๆให้ความรู้สึกบริเวณกล้ามเนื้อคลายตัว บางท่านบริเวณต้นคออาจจะสัมผัสถึงความเย็น มีลมผ่านเบาๆนะคะ ลองรับรู้สัมผัสตรงนั้นนะคะ ถ้าท่านที่หลับตาลองสัมผัสถึงหนังตาที่กระทบกับเปลือกตาเบาๆ อยู่ในลักษณะที่ผ่อนคลายนะคะ จากนั้นลองค่อยๆอยู่กับ ปลายจมูกนะคะ ตรงปลายจมูกเราจะสัมผัสถึง ลมที่ผ่านเข้าออกได้นะคะ รับรู้ลมหายใจสบายๆ ดูว่าตอนนี้หายใจสั้นหรือหายใจยาวนะคะ ลองอยู่กับความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกนะคะ รับรู้สัมผัส ที่ปลายจมูกหรือจะตามลมหายใจนะคะ ลองอยู่กับความรู้สึกตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ถ้า ท่านพร้อมก็ใช้ลืมตานะคะ กลับมารับรู้สิ่งแวดล้อมในห้องนี้นะคะ หลังจากที่เรากลับมาอยู่กับร่างกายตัวเองนะคะ เราสัมผัสร่างกายและร่างกายผ่อนคลาย จะทำให้เรารับรู้สิ่งแวดล้อมต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะคะ จึงความนิ่งนะคะมันจะช่วยทำให้รับรู้อะไรต่างๆได้ชัดเจนนะคะ อย่างคล้ายๆเปรียบเทียบว่าความนิ่งเนี่ยเหมือนน้ำในทะเลสาบที่สงบราบเรียบ เวลาที่น้ำในทะเลสาบราบเรียบเนี่ยมันจะสะท้อนถึงสิ่งภายนอกได้ชัดเจน นะคะ เหมือนเวลาที่เรารับรู้ข้อมูลนะคะบางทีถ้าใจเราไม่สงบบางทีเราก็อาจจะแปลไปตามสิ่งที่เรารับรู้ แต่เมื่อไหร่ใจเราสงบนิ่งเราก็จะเห็นสะท้อนภาพความเป็นจริงได้ชัด นะคะ ก็เผื่อจะฝากทุกท่านเอาไว้นะคะ
นี่ก็เป็นการฝึกสมองตามรูปแบบของ คุณหมอดาวนะครับซึ่งก็ทำให้ผมเองรู้สึกนิ่งมากขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ผ่านการฝึกมาแล้วทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าผู้สูงอายุที่มารับการฝึกวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างใครจะอาสาสมัครตอบได้ไหมฮะสักคนหนึ่ง ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง
มันเหมือนกับเป็นการพักผ่อน จากการเครียดด้วย ถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยเครียดเหมือนว่าหยุด ทำให้ใจเรานิ่งด้วย แล้วก็มีสติขึ้นค่ะ
คือถ้าเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆหลายๆครั้งต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ชะลอ โรคของสมองเสื่อมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะคือหมายถึงว่าตัวโรคเนี่ยหมายถึงว่าชะลอที่จะความเร็วที่จะเสื่อมลงคือบางคนพอถ้าไม่ได้ฝึกแล้วก็มีอาการทางสมองเนี่ยบางคนก็จะความสามารถสมองความจำเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่การฝึกพวกนี้จะช่วยชะลอ นะคะไม่ทราบเป็นยังไงบ้างนะคะเวลาที่ทำกิจกรรม ค่ะ
ดีค่ะ <laughs> สังเกตได้หลายอย่าง
อื ม อืมนะคะ
มองจากภาพนะคะ
ค่ะ
จับได้หลายอย่าง
อ๋อดีมากค่ะ แต่ลักษณะการฝึกเนี่ยไม่ได้ทำจนเครียดนะคะที่สำคัญบางคนตั้งใจอยู่กับลมหายใจตั้งใจอยู่กับร่างกายตัวเองนะคะแต่ถ้าที่สำคัญเนี่ยให้ทำแล้วรู้สึกใจสบายๆบางคนเป็นธรรมชาตินะคะที่จะมีความคิดแวบไปก็คอยกลับมา แต่เราจะเริ่มสังเกตความคิดได้ชัดขึ้นเพราะปัญหาหนึ่งที่เวลาคนลืมได้เนี่ยเพราะว่ามีความคิดเข้ามารบกวน
บริหารสมองทุกวันป้องกันสมองเสื่อม
ยังไงครับรู้สึก
อาจารย์ขออีกแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ยังไม่มั่นใจว่าเต้นถูกหรือเปล่า
<laughs> ได้ทั้งนั้นครับตารางเก้าช่องคือออกแบบได้เอง
ค่ะ อ๋อ
ออกแบบได้เองแต่จริงๆแล้วจริงๆมันจะมีรูปแบบของมันแต่พอสุดท้ายแล้วเราให้ออกแบบได้เองก้าวการเคลื่อนไหวได้เอง
อ๋อ ค่ะอาจารย์คิดตารางเก้าช่องนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็คือใช้มาตั้งแต่ปี332ครับ 2532 นะครับโดยใช้หลักของการทำงานของสมอง
อืมนานแล้วเหมือนกัน
นะครับแล้วเราก็มาสร้างเป็นพื้นที่เล็กๆเพื่อจะทำไงให้คนได้ออกกำลังกายหรือจริงๆเริ่มต้นมาเนี่ยเราใช้ฝึกนักกีฬาในเรื่องของระบบประสาทปฏิกิริยาการรับรู้สั่งงานของสมองเพื่อจะทำให้การทำงานของเท้าหรือมือเร็วขึ้นจริงๆเราใช้กับมือด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
พอเรากระตุ้นระบบประสาทให้ควบคุมสั่งงานกล้ามเนื้อทำงานได้เร็วขึ้นเนี่ยเราก็มาปรับใช้กับกีฬาต่างๆ
ต้องฝึกใช้นานไหมคะอาจารย์ตารางเก้าช่อง
ก็อยู่ที่การรับรู้เรียนรู้ของแต่ละคนซึ่งไม่เท่ากันแต่โดยหลักแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ทำช่วงสั้นๆเพราะว่าโดยหลักการทำงานของสมองสมองก็ใช้เวลานานๆก็จะล้ามากก็จะใช้เวลาช่วงสั้นๆทำแล้วก็มีช่วงพักทีละนิดทีละนิดนะครับและปัจจุบันก็เลยเอามาใช้กับเด็กออทิสติกด้วยเด็กที่มีความพิการ
อืม อืม สรุปว่าตารางเก้าช่องนี้ก็คือสามารถพัฒนาสมองเราได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
คือมันสามารถฝึกทีละส่วนของสมองเมื่อเราถ้าเราฝึกซีกซ้ายคุณหมอก็ขยับเท้าขวาก่อน
อืม
ถ้าคุณหมอจะฝึกซีกขวาคุณหมอก็ขยับเท้าซ้ายก่อนแล้วถ้าจะเชื่อมปฏิสัมพันธ์กันเราก็ทำซ้ายสลับขวาอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วทำไมถึงต้องเป็น9ช่องด้วยคะอาจารย์
อ๋อคือจริงๆแล้วก็ลองมาหลายอย่างนะครับเคยทำหลายช่องมากแล้วได้มันวุ่นวายมากแล้วพอมาได้9ช่องมันก็ลงเลยว่ามันมี center อยู่ที่ตรงกลางและสามารถที่จะกระจายรูปแบบการเคลื่อนไหวแล้วพอเรามาวิเคราะห์การเคลื่อนไหวโดยใช้กับกีฬาต่างๆเนี่ยมันกลายว่ามิติการเคลื่อนไหวมันอยู่ในนี้หมดจริงๆมิติการเคลื่อนไหวของมนุษย์มันมี3มิติหลัก
อ๋อ ไปซ้ายไปขวาได้หมด
คือหน้าหลังอย่างว่าเราก้าวไปข้างหน้า นี่คือหน้าหลังนะครับ
ค่ะหน้าหลัง
จะก้าวยาวจะก้าวสั้นกันแล้วแต่ว่าจะใช้ช่องไหนแต่เราเห็นว่าที่เราเสียหลักเนี่ยเราเสียหลักตอนถอยหลังมนุษย์เราเสียหลักตอนถอยหลังเพราะว่า
อืม
มิติด้านหลังเราไม่ค่อยได้ใช้เลยสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวด้านหลังไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ก็อีกมิติหนึ่งแล้วก็มิติด้านข้างอย่างเงี้ยในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เราจะเห็นไหมครับเวลาเราเสียหลักเราเซเนี่ยมันก็จะเซทางด้านข้างแล้วก็ล้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราตรงนี้มาใช้ปั๊บแล้วเราไปลองใช้กับ ทุกๆวัยแล้วก็มาผู้สูงอายุเราก็พบอีกว่าช่วยผู้สูงอายุได้เยอะเลยในเรื่องการทรงตัวเพราะว่าในรูปแบบต่างๆเราสามารถออกแบบเคลื่อนไหวให้เกิดการทรงตัวได้หมดเลย
อืม คือนอกจากจะพัฒนาสมองแล้วเนี่ยตารางเก้าช่องยังสามารถช่วยด้านอื่นได้อีกไหมคะ
นะครับ เยอะเลยครับตอนนี้เอาไปถูกใช้เยอะมากแล้วโดยเฉพาะในวงการกีฬาเนี่ยเอาไปใช้กันเยอะเพราะว่าอย่างเราไปฝึกซ้อมเราไปแข่งขันในต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับเขามาเห็นเราก็อย่างญี่ปุ่นนี่บอกได้เลยว่าญี่ปุ่นนี่เอาไปใช้ทั้งระบบเลย
อื
นะครับเพราะญี่ปุ่นส่งเด็กของเขาเนี่ยมาฝึกกับเราอยู่2ปีทุกๆซัมเมอร์
ม
นะครับพวกเด็กวัย8 9 ขวบ10 ขวบเนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยญี่ปุ่นเอาไปใช้ในวงการพัฒนาสมองของกีฬาและของด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาของญี่ปุ่นหมดเลย
แสดงว่าตารางเก้าช่องของอาจารย์เนี้ยสามารถ บริหารสมองของคนกลุ่มไหนได้ทุกได้บ้างคะได้ทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ได้ทุกกลุ่มฮะอยู่ที่ว่าหนึ่งอยู่ที่ว่าเราจะใช้กับใคร แล้วเราก็สามารถดีไซน์แบบง่ายๆออกมานะครับอย่างเช่นมิติเราเริ่มมิติด้านข้างเงี้ยซึ่งคนไม่ค่อยได้ทำเนี่ยมิติด้านข้างก็ให้เขาทำแล้วก็ยังทำผสมผสานเนี่ยมุดมิติด้านหน้าเงี้ยนะครับหรือมิติต่อไปที่ยากขึ้นก็คือมีการไขว้อย่างเงี้ย เนี่ยยากขึ้นเราเห็นความซับซ้อนต่างๆมันเกิดขึ้นหมดเพราะฉะนั้นตอนที่เราออกแบบมาในตาราง9ช่องเนี่ยมันมีเป็นพันๆรูปแบบฮะ
อืม อืม
เราก็ศึกษาจากการด้านกีฬามีการเคลื่อนไหวหรือเราจะพัฒนา นักกีฬาเราหรือคนของเราให้มีศักยภาพในการเคลื่อนที่การทรงตัวไง มันกลายเป็นว่าอยู่บนนี้หมดเพราะฉะนั้น เราก็ได้รับการขนานนามว่าไอ้นี่มันเป็นตารางไอ้เป็นสนามแห่งความคิดมันสามารถดีไซน์และตอนนี้เราก็ไปใช้กับการเรียนการสอน
อืม
ในเด็กอนุบาลในเด็กประถมเยอะมากนะครับซึ่งเราใส่ตัวอักษรเข้าไปเนี่ย
อืม
เราสามารถให้เขา ดีไซน์การ เรียนภาษาอังกฤษได้เลยอย่างเช่น ตัว V เนี่ยเด็กเขาก็จะรู้เลยตัว V
อ๋อเดินเป็นตัวว
นะเดินเป็นตัว
ี
I เขาก็ก้าวขึ้นไปแล้วก็แยก เป็นตัว T อย่างเงี้ยนะครับเป็นตัว I อย่างเงี้ยคือกลายเป็นว่าเด็กเรียนภาษาอังกฤษเราให้สะกดชื่อวันนี้ได้เลยตอนนี้ครูภาษาอังกฤษครูคณิตศาสตร์ใส่ตัวเลขเข้าไปกลายเป็นเด็กเรียนรู้แบบ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกับ crossword นะฮะ
อืม
ตอนนี้เอาไปบูรการกับเด็กอนุบาลเด็กประถม
ได้เรียนรู้ไปด้วย โอ้แสดงว่าสามารถพัฒนาสมองได้ทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วเราก็ไปใช้กับเด็กพิเศษเด็กที่มีความบกพร่องทางสมองหรือพวกเด็กออทิสติก
ค่ะ แล้วตาราง9ช่องนี้มีการประเมินเราไหมคะว่าอาจารย์ว่ามี
อ๋อเท่าที่ติดตามคนที่เอาไปใช้เนี่ยนะครับโดยทางพฤตินัยนะครับโดยการปฏิบัติเนี่ยก็ เจ้าตัวก็จะบอกว่าเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นแล้วจำอะไรได้มากขึ้น
อืม
นะครับอย่างที่ทุกเย็นเราเปิดบริการให้กับบุคคลภายนอกทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็จะมีเข้ามามากมายนะครับ
อืม
มาฝึกพวกนี้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ช่วย demonstrate ให้ฝนดูได้อีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับต่อไปนี่เป็นท่าที่เรา ดีไซน์ออกมาในกีฬาหลายอย่างแล้วก็ใช้บริหารสะโพกสำหรับคนทั่วไป
อืม
ใช่ไหมคุณหมอก็ทำเร็วขึ้นได้เลยอะไรเงี้ยถ้าจะทำพอเราเปิดเพลงมันก็เป็นการ
เหมือนเต้นบีบอยเลย <laughs> โอ้
เล่นกับจังหวะเพลง ใช่ฮะ หลักง่ายๆเดี๋ยวอาจารย์สอนให้ยืนที่ช่องนี้ก่อน
ค่ะ
ไขว้เท้าซ้ายมาหลัง ขวาขยับมาเข้าไปในช่องนี้ ซ้ายกลับขึ้นไปขวาไขว้ซ้ายข้างนะมันนี่คือการสร้างแผนที่สมองใหม่เลยนะตอนนี้เรากำลังสร้างโมเดลให้สมองทำงานใหม่เลยพอได้ปั๊บคุณหมอก็เริ่มเห็นไหมแป๊บเดียวได้แล้วเห็นไหมพอโมเดลมันได้ปั๊บมันก็ได้ทีนี้
ใช่ค่ะอาจารย์ <laughs> สนุก
พอเราไปใช้เนี่ยคุณหมอจะพบเลยว่าคุณหมอจะสามารถเคลื่อนที่ได้หลากหลายมากเลย แล้วจะไม่เสียการทรงตัวได้ง่ายเห็นไหมครับเนี่ย แล้วเราจะเห็นบุคลิกเปลี่ยนหมดเลยเรายืนยันได้เลยว่า
<laughs> สนุก
ที่เราฝึกเอาไปอบรมเนี่ย ปรากฏบุคลิกเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับเขาบอกโอ้โหเขาไม่เคย
อืม
ทำได้อย่างนี้เขาไม่เคยทรงตัวได้อย่างนี้แล้วเวลาเขาเสียหลักเนี่ยเขาปรับตัวเองได้เร็วมาก
<laughs> อืม
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคุณหมอเห็นว่าเราต้องมีสมาธิตลอดเลย
ใช่ค่ะไม่งั้นจะผิด
สมาธิหลุดไม่ได้เลยถ้าหลุดก็คือผิดให้เราเห็นทันทีใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ อย่างนี้น่าใช่คนที่ คนผู้สูงอายุก็น่าจะได้ประโยชน์มากมากมากเลย
ได้เลยครับตอนนี้ผู้สูงอายุพอมาฝึกกับเราเนี่ยสนุกมากเลย
ค่ะอาจารย์หลังจากที่หมอทำได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยจะประเมินตัวเองได้ยังไงบ้างอะคะ
ก็เราดูจากตัวเองหนึ่งความเร็วที่เราทำเราทำได้เร็วขึ้นไหม
อืม แล้วถูกไหมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แม่นยำไหมเราเห็นว่า พอสมองบันทึกข้อมูลได้หมดเนี่ยความแน่นอนแม่นยำจะตรวจสอบได้เลยนะครับอย่างเด็กอย่างนักกีฬาเนี่ยการวางเท้าของเขาเนี่ยจะแม่นมากเลยในตำแหน่งเดิมตลอด นะ
ก็เป็นการฝึกสมองของเราไปได้ตลอดเวล่า
ใช ฮะแล้วก็เป็นการครีเอทีฟให้สร้างพัฒนาการคิดเองสร้างเองเหมือนเราทำคุณพูดไปเราบอกอยู่คิดเองหรือบางทีอาจารย์บอกวันนี้เราไม่รู้จะสอนอะไรแล้วให้อยู่สอนบ้างจริงๆเราต้องการประเมินเขาว่าสิ่งที่เราสอนไปเขาทำได้ไหมเขาก็เป็นผู้สอนเราก็ทำตามเราก็เหมือนเป็นนักเรียนเขาว่าไงมันก็ทำให้เรารู้ทันทีว่าสิ่งที่เราสอนไปเขาสามารถจดจำได้เขาสามารถนำมาใช้ได้แล้วเขามาบอกกล่าวเราได้มันก็เป็นการประเมินอย่างหนึ่ง
แล้วต้องฝึกบ่อยแค่ไหนคะอาจารย์
ก็จริงๆพวกนี้เราใช้เวลาสั้นๆครับฝึกวันละเล็กละน้อยเก็บไปเรื่อยได้นะเพราะมันไม่ต้องใช้เวลานานนะครับสมมติว่าอยากจะฝึกรูปแบบใดก็มาฝึกแล้วเราก็ทำให้จากช้าไปเร็วแล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเอาหลักข้อไหนมาสมมติเอาขวานำเราก็ขวาก่อนแล้วก็ทำให้เร็วซ้ายนำเราก็ซ้ายก่อนหรือขวาสลับซ้ายเราก็เปลี่ยนเท้าอย่างเงี้ย
มันทำให้ฝนได้ฝึกสมาธิได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่สนุกสนานได้ฝึกสมองมากๆ
จริงๆ เราสามารถชวน คนที่เราสนิทอย่างในครอบครัวหรือญาติพี่น้องมันก็สามารถนำไปใช้กับนักเต้นลีลาศระดับทีมชาติจับคู่กันเลยทำสเต็ปนะสามารถออกแบบท่าเต้นต่างๆได้เยอะแยะเลย
อืมค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะเดี๋ยวฝนขออนุญาตฝึกตารางเก้าช่องต่อก่อนนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ต้องฝึกได้เร็วความเร็วมากขึ้น
เอาตรงตัว V ตัวใหญ่บ้างครับขยับไป ทำเล็กสลับใหญ่ ทำตัวเล็กสลับตัวใหญ่
สลับใหญ่
ได้เลย
ฝนไปเรียนวิธีการฝึกสมองแบบตารางเก้าช่องมาสนุกมากเลยค่ะคุณยอดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีนะครับ มีเทคนิคต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับทำให้เราได้รู้ว่าเราจะป้องกันโรคสมองเสื่อมยังไงบ้าง แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงจะสามารถที่จะตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับเราได้ด้วยนะครับ
ดีเลยค่ะค่ะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมนะคะจะนำเทคนิคต่างๆที่เรานำเสนอไปเนี่ยไปใช้ในการบริหารสมองต่อไปนะคะ
ครับสมองของเราเองนะครับเราก็ต้องดูแลปกป้องด้วยตัวของเราเองครับ
และในสัปดาห์หน้าเราจะมารวมกันเป็นสมาคมคนรักสมองกันนะคะ
แล้วก็กลับมาอัปเดตเรื่องของโรคสมองเสื่อมทั้งในและต่างประเทศได้ในรายการปลดล็อคสมองเสื่อมครับ